โอเคครับเรามาดูปัญหาท้าทายข้อที่ห้าถึงสิบเอ็ดนะครับ จากข้อที่ห้านี้ครับเขาบอกว่าเชือกเส้นหนึ่งถูกสะบัด ปลายเชือกอย่างสม่ำเสมอห้าสิบรอบในเวลา ยี่สิบ วินาที และทำให้คลื่นผ่าน เชือกเป็นระยะทางสิบเมตรนะครับความยาวของคลื่นในเส้นเชือกนี้เป็นเป็นเท่าไหร่นะครับ จากโจทย์ที่เขาให้มานะครับให้หาค่าแลมด้านะครับ นะความยาวคลื่นนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็ จากสมการ v เท่ากับ f แลมด้านะครับแล้วก็ย้ายข้างแลมด้าก็จะได้เท่ากับ v ส่วน f นะครับ v ตัวนี้หายังไงนะครับจริงๆก็ หาจาก ตัวนี้นะครับเอาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้นะครับ นะ เดี๋ยวหา v ก่อนนะครับ ในส่วนของ v ก็จะหาได้จาก s ส่วน t นะครับ s ก็คือสิบนะครับเวลาก็คือยี่สิบ นะครับฉะนั้นเราจะได้ในกรณีนี้นะครับเราจะได้ อัตราเร็วนะครับคือ ศูนย์จุดห้า เมตรต่อ วินาทีนะครับ ส่วนความถี่ตัวนี้นะครับเราก็ไปหาจาก เอาจำนวนรอบนะครับจำนวนรอบ หารด้วยเวลาตามนิยามเลยนะครับ จำนวนรอบก็คือห้าสิบนะครับเวลาก็คือยี่สิบ ตัดทอนออกมาก็จะได้ห้าส่วนสองนะครับ เมื่อแทนค่าเข้าไปนะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า หารด้วย ห้าส่วนสองหรือ สองจุดห้า เนี่ยนะครับ นะ ห้าส่วนสองก็คือ สองจุดห้า นะครับ คำตอบที่ได้นะครับก็จะได้เท่ากับ ในส่วนนี้จะตอบ ศูนย์จุดสอง เมตรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่หกครับ ภาพแสดงคลื่นโดนผ่านตัวกลางชนิดหนึ่งนะครับตามนี้ คลื่นโดนนี้มีความเร็วเท่าไหร่นะครับ จริงๆก็ถ้าเราต้องการหาความเร็ว v เนี่ยนะครับก็หาได้จาก s ส่วน t นี่แหละนะครับ เพราะจากรูปที่เขาให้มานะครับเราสามารถหาระยะที่เคลื่อนที่ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับเวลาที่ใช้จากววินาทีที่ศูนย์ไปถึง วินาทีที่สองนะครับ เราจะพบว่านะครับระยะที่คลื่นนะเคลื่อนที่ไปได้ ในส่วนนี้อ่ะตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า มาถึงตรงนี้ก็คือตำแหน่ง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เพราะระยะที่เคลื่อนเคลื่อนที่ไปได้นะครับนะ มันก็คือ ช่วงนี้นะครับ จะได้เท่ากับสองเซนติเมตรนะครับนี่คือระยะที่คลื่นเคลื่อนที่ไปได้นะครับให้ผมไว้เป็น s นะครับ พ้นจากสมการ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับแล้วก็เอาสองเซนติเมตรนะครับหารด้วยใช้เวลา สองวิเนาะนะครับเมื่อกี้ จากวินาทีที่ศูนย์ถึงสองก็ใช้เวลาสองวินะครับ ก็หารด้วยสองวินาทีฉะนั้นคำตอบที่หาออกมาได้จะเป็นหนึ่ง เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ นี่คือข้อกอไก่ ต่อไปเราไปดูข้อขอไข่นะครับ เมื่อเวลา t เท่ากับสามวินาทีคลื่นดวงนี้จะอยู่ที่ตำแหน่งใดนะครับ สามวินาทีจริงๆในความหมายของตัวนี้ความเร็วที่หาออกมาได้นะครับ v เท่ากับหนึ่งเซนติเมตรต่อวินาทีหมายความว่า ในหนึ่งวิเคลื่อนที่ไปได้หนึ่งเซนใช่ไหมครับหนึ่งวิเคลื่อนที่ไปได้หนึ่งเซน ฉะนั้นถ้าเรามาดูที่เวลาสามวินะครับ มันก็จะเคลื่อนที่มาได้อีกหนึ่งเซนนะครับ นะตัวนี้สองวินะสองวิอยู่ที่ สองจุดห้า เซนฉะนั้นที่เวลาสามวินะครับ มันก็จะเดี๋ยวสเก็ตภาพคร่าวๆก่อนนะครับ โอเคนะแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ พอเวลาผ่านไปอีกหนึ่งวินะครับ มันก็จะเคลื่อนที่มาได้อีกหนึ่งเซนก็จะมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ นะนะครับ นี่ก็คือ t เท่ากับ สาม วินาทีนะครับ อยู่ตรงตำแหน่ง สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับฉะนั้นขอไข่ในส่วนนี้ก็จะตอบ เอ่อ อยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ สามจุดห้า เซนติเมตรนี่คือคำตอบครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่ เจ็ดนะครับ เดี๋ยวนะ ข้อที่เจ็ดโอเคข้างล่างในส่วนนี้นะครับ คลื่นกลผ่านตัวกลางแรกด้วยความเร็วสี่สิบ สี่เมตรต่อวินาทีตกกระทบรอยต่อของตัวกลางด้วย มุมตกกระทบเท่ากับขนาดสามสิบองศานะครับ และผ่านตัวกลางเข้าสู่ ตัวกลางที่สองทำมุมหักเหสี่สิบห้าองศา ความเร็วของคลื่นในตัวกลางที่สองเป็นเท่าไหร่นะครับ จริงตัวนี้นะครับเขาให้ความเร็วในตอนแรกมานะครับก่อนตกกระทบให้เป็น วี หนึ่ง แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้มุมตกกระทบเป็นเซตาหนึ่งและมุมหักเหเป็นเซตาสองนะครับ ต้องการหาความเร็วคลื่นในตัวกลางที่สองครูเขียนเป็น วี สอง นะครับ ความสมการความสัมพันธ์ของสมการในการ หานะครับก็ใช้สมการหักเหนะครับนั่นก็คือ อัตราส่วนของ วี สอง ต่อ วี หนึ่ง นะ จะเท่ากับ ไซน์เซตาสองต่อไซน์ เซตาหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็แลนลองลองแทนเข้าไปเลยนะครับ วี สอง หาร วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือสี่นะครับ ไซน์เซตาสอง ก็คือไซน์ สี่สิบห้านะครับ ไซน์เซตาหนึ่งก็คือไซน์สามสิบองศา ไซน์สิบห้าไซน์สี่สิบห้าเป็น square root สองส่วนสองนะครับ ไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ได้นะครับว่าสองก็ตัดกับ สองตัวนี้ไปนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะได้นะครับว่า วี สอง ย้ายไอ้เจ้า สี่ตัวนี้ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะเป็นสี่ square root สอง เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ ที่เวลา t เท่ากับศูนย์คลื่นเคลื่อนที่เข้าหากันด้วยความเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีดังรูปนะครับ อีกนานเท่าไหร่นะครับคลื่นทั้งสองจะซ้อนทับกันพอดีนะครับ อ่ะทีนี้ เราก็มาดูนะครับก่อนที่จะซ้อนทับกันเนี่ยนะครับคลื่นทั้งสองอยู่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ครูให้ฝั่งซ้ายนะครับเป็นคลื่นขบวนที่หนึ่งนะ เดี๋ยวให้ฝั่งขวาเป็นคลื่นขบวนที่สองนะครับตอนนี้ คลื่นทั้งสองขบวนนะครับถ้าเรามาดูนะครับ ก็จะห่างกัน ในส่วนนี้นะครับ ห่างกันเป็นระยะ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากันด้วยนะครับ V กับ V เท่ากันด้วย ฉะนั้นถ้าเราลองลองมาดูความสัมพันธ์นะครับจากข้อกอไก่เนี่ยนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า ขอขอเขียนด้านบนแล้วกันนะครับ กอไก่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ความสัมพันธ์นะครับว่าถ้าเอาระยะ ทางของคลื่นลูกที่หนึ่งนะครับที่เคลื่อนที่ไปได้บวกคลื่นที่สองเนี่ยนะครับนะ มันก็จะเท่ากับ ยี่สิบเซนติเมตรพอดีนะครับหรือ ศูนย์จุดสอง เมตรนี่แหละนะครับ ใช้เป็น ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ ซึ่งระยะทางของคลื่นลูกที่หนึ่งก็หาได้จาก วี หนึ่ง คูณกับ t นะครับบวกระยะทางของคลื่นที่สองก็คือ วี สอง ที จับเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ทีนี้อัตราเร็วที่ที่เขาให้มานะครับนั่นก็คือ หนึ่งเมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็จะแทนค่าเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งคูณกับ t นะครับบวกกับหนึ่งคูณกับ t เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ มันก็จะได้ สอง ที เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ฉะนั้น t เดียวนะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับนี่คือคำตอบข้อกอไก่ ต่อไปเราไปดูข้อขอไข่นะครับ เพราะว่าจงวาดภาพ การรวมกันของคลื่นทั้งสองที่เวลา t เท่ากับ ศูนย์ จุดหนึ่ง วินาทีและ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ ตามที่เราคำนวณมานะครับที่เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีคลื่นมันเกิดการซ้อนทับกันพอดีนะครับ นะ ฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวครูลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ โอเค แล้วครูจะสเก็ตภาพนะครับของคลื่นขบวนที่หนึ่ง โอเคแล้วก็สเก็ตภาพคลื่นขบวนที่สองในส่วนนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเวลาผ่านไปหนึ่งวินะครับไม่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ทั้งสองก็จะซ้อนทับกันพอดีนะครับ โอเค ก็จะเคลื่อนที่มา ถ้าเรามาดูเนาะนะครับเคลื่อนที่มาได้ ฝั่งละนะครับเคลื่อนที่มาได้ฝั่งละ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรหรือสิบเซนนะครับ เคลื่อนที่มาได้ฝั่งละสิบเซนนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยว ลอง ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับตรงนี้ กับจุดนี้ไว้นะครับเป็นตรงกลางของคลื่นนะครับ เคลื่อนที่มาได้สิบเซน ก็จะมาอยู่ตรงตำแหน่ง นี้นะครับจากสิบไปเป็นยี่สิบนะครับ อันนี้ก็จะเคลื่อนที่จากสามสิบมายังยี่สิบนะครับนี่คือสิบเซน ฟึบนะครับอ่ะ ทั้งสองก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี้พอมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะเกิดการ รวมกันนะครับเกิดการรวมกันของคลื่นนะครับ ซึ่งคลื่นที่รวมกันนะครับให้เรียนเอาการกระจัดนะการกระจัด ของคลื่นที่หนึ่งบวกคลื่นที่สองแบบนี้นะครับ การกระจัดของคลื่นที่หนึ่งก็คือเส้นนี้นะครับนี่คือ วาย หนึ่งนะครับ พอจะมองภาพออกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นสีใหม่กันครับ โอเค นี่คือ วาย หนึ่งนะครับ แล้วก็การกระจัดของคลื่นที่สองนะครับโอเค ตามเส้นประตัวนี้นะครับให้เป็น วาย สอง นำมาบวกกันได้เท่าไหร่นะครับสุดท้ายนะครับเดี๋ยว ผมวาดต่อตรงนี้แล้วกันนะครับมันก็จะได้ลูกคลื่นที่มัน ใหญ่ขึ้นนะครับ คลื่นลูกที่หนึ่งอยู่ที่ ห้าเซนนะครับอยู่ที่ระยะห้าเซนนะครับ ตรงนี้ก็คือเลขห้านะครับ คลื่นลูกที่สองอยู่ที่ประมาณเก้าเซนนะครับเอาห้าบวกเก้าก็จะได้ประมาณสิบสี่นะครับ ฉะนั้น ลูกคลื่นที่รวมกันนะครับก็จะ เกิดการ แบบนี้ครับปึ๊บ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวครูวาดลองวาดด้านนอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองตีช่องสเกลแล้วก็ลองวาดดูนะครับ ในส่วนนี้ครูจะวาดคร่าวๆให้ดูนะครับ ปึ๊บ พอเกิดการรวมกันนะครับส่วนนี้นะ อ่า อันนี้ก็ y นะครับ y อันนี้ก็ x นะครับ มันจะมาอยู่ที่นะครับตำแหน่ง y เมื่อรวมกันแล้วนะครับคลื่นจะสูงขึ้นนะอยู่ที่ประมาณ ประมาณสิบสี่เซนนะครับในส่วนนี้คือสิบสี่เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ ที่เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ โอเค ที่เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับอันนี้คือภาพคร่าวๆนะครับ แต่ทีนี้ที่เวลา ศูนย์จุดสอง วินะครับจริงๆแล้วที่เวลา ศูนย์จุดสอง วิ วินาทีนะครับคลื่นทั้งสองก็จะเคลื่อนที่ผ่านกันไปเลยนะครับ ผมซูมต่อตัวนี้นะครับ จะลบตัวนี้ออกก่อน โอเค เมื่อเวลาผ่านไป อีกนะครับอีกเป็น ระยะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่มาได้อีกสิบเซน ก็จะฟึบมาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือคลื่นลูกที่หนึ่งนะครับ ส่วนคลื่นลูกที่สอง ก็จะเคลื่อนที่มาอีกสิบเซนนะครับจากตรงนี้เคลื่อนที่มาตรงนี้นะครับ โอเค อ่าฉะนั้น หน้าตาของคลื่นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสองวิก็จะตามนี้เลยนะครับ นะ โอเคนะครับ แต่ที่เวลาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวครูลองวาดใหม่ก็ได้ที่เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ เดี๋ยวเส้นนี้นะ เส้นสีเขียวๆตัวนี้นะครับที่ครูลากตอนหลังเนี่ยนะครับ อันเนี้ยนะครับเส้นสีเขียวก็คือที่เวลา ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ แต่เส้นสีแดงเนี่ยครูวาดใหม่นะครับที่เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วิ มันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับ เส้นสีแดงตัวนี้ก็คือที่เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือหน้าตานะครับ จริงๆรูปรูปที่ครูวาดทางด้านขวามือตัวนี้ ครูพยายามที่จะวาดใส่ตัวนี้นะครับแต่เมื่อกี้มันติดเนาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้ เอ่อเราไปดู ต่อนะครับ ข้อที่เก้า ที่เวลา t เท่ากับศูนย์คลื่นโดนเคลื่อนที่เข้าหากันดังรูปนะครับกอไก่ ที่เวลา t เท่ากับหนึ่งวินาที คลื่นทั้งสองซ้อนทับกันได้พอดีความเร็วของคลื่นเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดการซ้อนทับกันได้พอดีนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับว่าคลื่นทั้งสองห่างกันเท่าไหร่ อันนี้คือคลื่นขบวนที่หนึ่งนะครับ คลื่นขบวนที่สอง ตอนนี้ทั้งสองจะห่างกันอยู่เท่ากับ วัดจากนี้มานี้นะครับ อย่างนี้นะครับจะห่างกันเท่ากับ จากสองถึงหกก็คือห่างกันสี่เซนติเมตรนะครับ เราจะทำคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับ โดยที่เราจะตั้งสมการความสัมพันธ์มานะครับว่าระยะของคลื่นที่หนึ่งบวกคลื่นลูกที่สองที่เคลื่อนที่มาได้เนี่ยนะครับ มันจะต้องเท่ากับ สี่เซนติเมตรพอดีนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ทีนี้ เอส หนึ่ง ก็คือ วี หนึ่ง คูณ t นะครับ เอส สอง ก็คือ วี สอง คูณ t นะเท่ากับ สี่ เซนติเมตรนะครับ ทีนี้สมมติว่ากำหนดนะครับ ให้ v เท่ากันเนาะนะครับตามที่โจทย์เขาให้มานะครับ v ในส่วนนี้เท่ากันนะครับเป็น v เท่ากัน วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง นะครับ มันก็ ที่เวลาหนึ่งวิด้วยนะครับ เราแทน t เป็นหนึ่งเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็น v คูณกับหนึ่งนะครับบวก v คูณกับหนึ่งก็จะได้เท่ากับ สี่เซนติเมตรนะครับ เพราะ สอง v ก็จะเท่ากับ สี่เซนนะครับ เราจะได้ v เท่ากับ สี่หารสองก็คือสองเซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ นี่ก็คือข้อกอไก่นะครับ ต่อไปขอไข่จงวาดภาพการรวมกันของคลื่นทั้งสองที่เวลา t เท่ากับหนึ่งและ t เท่ากับสอง วินาทีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวกูสเก็ตภาพใหม่นะครับ เขาว่า t จากข้อกอไก่นะครับ t เท่ากับหนึ่งคลื่นซ้อนทับกันได้พอดีเนี่ยนะครับแสดงว่าถ้าเรามาวาดรูปนะครับก็จะเป็นแบบนี้คือ เห็นไหมครับปึ๊บอ่ะสเก็ตภาพแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะขบวนที่หนึ่งนะครับเคลื่อนที่มาได้ ตรงนี้นะครับ เคลื่อนที่ได้ระยะเท่ากันนะครับโอเค อ่ะถึงตรงนี้นะครับ อ่ะนี่คือคร่าวๆเนาะนะครับ หน้าตาของคลื่นก็ หลังจากที่มัน เกิดการซ้อนทับกันนะครับเราจะพบว่า ในส่วนนี้นะครับการกระจัดมันจะหรือแอมพลิจูดจะมีทิศตรงข้ามกันนะครับฉะนั้นมันก็จะเกิดการ หักล้างกันนะครับ โดยที่การกระจัด วาย หนึ่ง ให้เป็นตัวนี้นะครับ วาย หนึ่ง เท่ากับตัวนี้ก็คือห้าเซนนะครับ วาย สอง เท่าที่เราเห็นตัวนี้นะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณเนาะนะครับ ประมาณลบเก้าเซนนะครับ วาย สอง ก็คือลบ เก้าเซนติเมตรนะครับ นี้เมื่อรวมกันนะครับมันก็จะเกิดการหักล้างนะครับหักล้างก็จะเหลือแค่ ข้างบนคือ ห้าเซนนะครับข้างล่างลบเก้าเซนฉะนั้นมันหักล้างกันมันก็จะเหลือลบสี่เซนนะครับ ลบสี่เซนก็จะเกิดการรวมกัน ลงข้างล่างประมาณนี้นะครับนี่คือเส้นสีเขียวนะครับ โอเค นี่คือเวลา t เท่ากับหนึ่งวินะครับนักเรียนวาดรูป ตามเส้นสีเขียวนะครับ ประมาณนี้นะ ให้เราสต็อปไว้นะครับแล้วก็ลองสเก็ตภาพคร่าวๆตามนะครับ อันเนี้ยที่แอมพลิจูดจะอยู่ที่ ลบสี่นะครับ ลบสี่เซนติเมตรนะครับ ต่อไปรูปที่สอง เมื่อเวลาผ่านไปสองวินาทีแน่นอนคลื่นทั้งสองก็จะเคลื่อนที่ผ่านกันนะครับเคลื่อนที่ผ่านกันไปเลยนะครับ จะลบรูปนี้ออกแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ลองสเก็ตภาพใหม่ โอเคนะครับ เอ่อเมื่อเคลื่อนที่ ผ่านกันไปนะครับปุ๊บอ่า ไอ้คลื่นลูกนี้นะครับมันก็จะ ในสองวินะครับสองวิก็จะ ตามที่เราหาความเร็วออกมาได้คือสองเซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ผ่านไปสองวิก็จะเคลื่อนที่ได้สี่เซนนะครับมันก็จะเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้พอดีนะครับ ส่วนคลื่นลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่มาได้สี่เซนนะครับมันก็จะเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้ อ่านี่ก็คือภาพนะครับ ภาพของตอนที่มัน เวลาผ่านไปสองวินาทีก็คือเส้นสีส้มนะครับ นักเรียนลอง เช็คดูนะครับตามนี้นะครับ ต่อไปดูข้อที่ สิบครับ คลื่นผิวน้ำในถาดคลื่นเกิดจากแหล่งกำเนิดคลื่นสั่นด้วยความถี่ห้าสิบรอบต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็คือความถี่เนาะ F ที่ให้มานะครับ และคลื่นแผ่ออกไปด้วยความเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีนะครับนี่คือ V ตำแหน่งของคลื่นผิวน้ำที่มีเฟสต่างกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอยู่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ โอเค เฟสต่างกันก็คือเดลต้าไฟตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือพาย เรเดียนนั่นเองนะครับ อยู่ห่างกันเท่าไหร่ทำหาเดลต้า x นะครับ จริงสมการที่นักเรียนต้องรู้นะครับนั่นก็คือ เดลต้าไฟตัวนี้นะครับจะสองเท่ากับสองพาย เดลต้า x ส่วนแลมดานะครับนี่คือความสัมพันธ์ของสมการที่นักเรียนต้องรู้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ลองแทนค่าเข้าไปนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ เดลต้า x ตัวนี้นะครับ ในส่วนของเดลต้า x ตัวนี้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ลองแทนค่านะครับเดลต้าเฟสนะครับก็จะเป็นพายนะครับ เท่ากับสองพาย เดลต้า x ส่วนด้วยแลมดาแลมดาในส่วนนี้ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็เลยไปหาเจ้าแลมดาตัวนี้นะครับมาจาก สมการ v ส่วน f นะครับ v ก็คือหนึ่งนะครับ f ก็คือห้าสิบ อ่ะโอเคนะครับ คำตอบของแลมดานะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนะครับ ต่อไปแล้วก็แลมดามาแทนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะ ต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าพายก็สามารถตัดกับพายตัวนี้ได้นะครับ ทันย้ายข้างนะครับเราจะได้เดลต้า x ในส่วนนี้นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง หาร สอง นะครับ คำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตรนะครับ นี่คือคำตอบข้อที่สิบนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะครับข้อสุดท้าย เมื่อมองฉากรับภาพใต้ ถาดคลื่นเห็นภาพคลื่นมีแถบสว่างห่างกัน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เมื่อคลื่นผ่านน้ำบริเวณที่มีกระจกใสจมอยู่มองเห็นแถบสว่างห่างกันหนึ่งเซนติเมตรอัตราส่วนของความเร็วของ คลื่นใน ถาดคลื่นกับคลื่นที่ผ่านน้ำที่มีกระจกใสจมอยู่เป็นเท่าไหร่นะครับ อัตราส่วน เดี๋ยวในส่วนนี้นะครับอัตราเร็วของคลื่นในถาดคลื่นนะครับครูเขียนเป็น วี หนึ่ง แล้วกันนะครับ อัตราเร็วของคลื่นในกระจก ของผิว อัตราเร็วของคลื่นที่ผ่านกระจกเนี่ยนะครับ นะให้เป็น วี สอง นะครับ ในส่วนนี้เราต้องการหา วี หนึ่ง ต่อ วี สอง ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในตัวนี้เรารู้นะครับเรารู้แลมด้านะเพราะว่า ค่าที่เขาให้มานะครับแถบสว่างห่างกันตัวนี้ระยะห่างระหว่างแถบสว่างกับแถบสว่างที่ติดกันตัวนี้มันก็คือค่าแลมด้านั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือแลมด้าหนึ่งนะครับนะ หนึ่งจุดห้า แลมด้าสองก็คือ หนึ่งเซนนะครับ แล้วก็ใช้อัตราส่วนนะครับ วี หนึ่ง ต่อ วี สอง เท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสอง โอเคลองแทนค่าเข้าไปนะครับแลมด้าหนึ่งก็จะคือ หนึ่งจุดห้า นะครับแลมด้าสองก็คือ หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้อัตราส่วน วี หนึ่ง ต่อ วี สอง นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับ